ศรีธนญชัยวาดรูปช้าง การครั้งหนึ่งมีปราชญ์จากต่างเมืองเดินทางมายังเมืองของพระเจ้านันทราช เขาประกาศท้าประลองฝีมือการวาดรูปช้างแข่งกับชาวเมือง โดยมีรางวัลเป็นทองคำกองโตใครที่วาดได้เหมือนและดีที่สุด จะเป็นผู้ชนะไป พระเจ้านันทราชทรงกังวลใจ เพราะไม่มีใครกล้ารับคำท้าจนกระทั่งศรีธนญชัยก้าวออกมาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เขาโค้งคำนับแล้วกล่าวว่า หม่อมฉันขอรับคำท้าเองพะยะค่ะรับรองว่ารูปช้างของหม่อมฉันจะทำให้ทุกคนตะลึง เมื่อวันประลองมาถึงปราชญ์เตรียมพู่กันนับสิบอันและสีสันมากมาย ส่วนศรีธนญชัยกลับเตรียมมาเพียงพู่กันยักษ์ย้ายที่มีขนาดใหญ่เท่าไม้กวาดและถังสีดำเพียงถังเดียวเท่านั้น สร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่มามุงดูเป็นอย่างมาก การประลองเริ่มขึ้น ปราชญ์ต่างเมืองลงมือวาดอย่างประณีตบรรจงวาดทั้งงาหู และผิวหนังของช้างทีละนิดอย่างตั้งใจส่วนศรีธนญชัยยังคงนั่งนิ่งๆ มองดูท้องฟ้าและก้อนเมฆอย่างไม่รีบร้อน เวลาผ่านไปจนใกล้หมดเวลาศรีธนญชัยลุกขึ้นยืนทันทีเขารีบจุ่มพู่กันยักย้ายลงในถังสีดำจนชุ่มแล้วสะบัดพู่กันลงบนผืนผ้าใบเป็นเส้นหยักขยุกขยิกเพียง สี่ถึงห้า เส้นเท่านั้น เสร็จแล้ว เขาร้องประกาศเสียงดัง ผู้คนรอบข้างต่างพากันงุนงงปราชญ์ต่างเมืองหัวเราะร่าแล้วถามว่า นี่มันอะไรกันเจ้าว่าเส้นยุ่งเหยิงแค่ไม่กี่เส้น แล้วบอกว่านี่คือรูปช้างอย่างนั้น หรือช้างของเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ศรีธนญชัยยิ้มกว้างแล้วอธิบายว่า ก็นี่ไงล่ะพะยะค่ะเส้นหยักๆพวกนี้ก็คือ หางช้างที่กำลังสะบัดไปมาในขณะที่มันเดินข้ามภูเขาไป ส่วนตัวช้างที่เหลือน่าเหรอ มันเดินข้ามไปอยู่อีกฝั่งของภูเขาแล้ว เราจึงมองเห็นแค่หางยังไงล่ะ พระเจ้านันทราชทรงหัวเราะชอบใจในไหวพริบของศรีธนญชัย เพราะคำอธิบายนั้น ไม่มีใครสามารถเถียงได้เลยพระองค์ จึงตัดสินให้ศรีธนญชัยเป็นผู้ชนะศรีธนญชัย จึงได้ทองคำกองโตไปครองท่ามกลางความพ่ายแพ้ของปราชญ์ต่างเมือง